ครับอยู่กับเจนะครับจาก Homeminer วันนี้เรามาทดสอบนะครับใช้ พัดลมนะครับโบเป่านะครับเครื่องเจ้าตัว A1 นะครับ ก็สามารถทำงานได้นะครับ แต่ก็จะร้อนๆนิดนึงนะครับ อุณหภูมิอาจจะต้องวางไว้ที่ห้องที่อุณหภูมิต่ำหน่อยนะครับถึงจะสามารถใช้งานได้ เดี๋ยวลองมาดูแรงขุดกันนะครับ ตอนนี้ 19.7 TH นะครับดูอุณหภูมิ ก็อยู่ที่ประมาณ 80 กว่าๆนะครับ ก็ยังพอรันได้นะครับ แต่ว่าถามว่าต้องอุณหภูมิต้องเย็นกว่านี้นิดนึงนะครับ ถึงจะดี ก็ สามารถพอใช้ได้ครับผม โอเค ตัวนี้ก็ A1 นะครับ ก็ สามารถ set pool set อะไรเงี้ย ตาม setting ตาม pool setting ได้เลยนะครับ โอเค วันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้ครับ ตอนนี้แดดร้อนมากครับ นี่ครับ ชุด A1 นะครับ ใส่ตัวหลอกพัดลมนะครับ โอเคครับ รันได้